มาโอเค สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ Dayzxc รอบแล้วกับ Roblox ใน map นี้มีชื่อว่า Space Sailors นะ ซึ่ง map นี้เป็น map แนวสำรวจอวกาศที่ภาพสวยและสมจริงนะ ซึ่งผมเนี่ยเหมือนเคยเล่น map นี้มาก่อนหน้านี้แบบนานแล้วนะครับนะแล้วก็อยากกลับมาเล่นอีกเพราะแบบกูอยากเล่นแนวแบบเก็บบรรยากาศจริงๆมีเกมอื่นแบบหลายแนวแต่ว่าแบบไม่รู้ดิรู้รู้สึกแบบตอนนี้อยากเล่นแบบเก็บแนวบรรยากาศภาพสวยนะ ซึ่งก็นั่นแหละตามที่ผมพูดนะเป็นเกมแนวเก็บบรรยากาศนะ ก็ไปไปเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งไปเล่นก่อนคือผมขอพูดก่อนนะครับก็คือเอ่อคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมจะอัดในช่วงปิดเทอมนะครับฉะนั้นการลงคลิปทีๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีแล้วยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์นะ ไม่ไม่ก็แค่วันเสาร์ไม่ก็วันอาทิตย์เนี่ยเพราะว่าแบบกว่าจะต้องยุ่งด้วยนั่นด้วยนะครับแล้วก็ห้องที่ผมอยู่แบบมันจะมีกิจกรรมทุกเดือนเว้ยนั่นแหละนะครับก็ตามนั้นนะอาจจะไม่ได้ลงถี่นะครับแต่ก็จะพยายามลงให้มากที่สุดนะจ๊ะไปไปกันเลยไปเล่นกันเลยนะครับโอเคมาตอนนี้เรามาถึงแล้วนะไปกด play กันเลยนะครับซึ่งเราอยู่ต้องทำการไปใส่ชุดนักบินอวกาศไว้แล้วก็ อ๋อโอเคเป้าหมายของเกมนี้เอ่อเป้าหมายของ Space Sailor ก็คือการที่คุณนั้นต้องไปที่จรวดแล้วก็สำรวจอวกาศโอเคครับโอเคครับเข้าใจแล้วครับ ไอ้สัตว์เปิดเพลงยังไม่ในเสียงดัง เออโอเค อ่าเอาชุดไหนดีเอาชุดนี้กันนะมันดูแบบพร้อมสำรวจดีนะครับ แล้วมันจัดปาร์ตี้อะไรกันตรงนี้เนี่ยเฮ้ย โอเค เอามีการเริ่มปล่อยจรวดแล้วเหรอเออดีดีเพราะว่าผมน่าจะได้แบบจะได้แบบอาจจะผมอาจจะเป็นคนปล่อยจรวดเป็นคนต่อไปก็ได้นะครับ <laughs> เพราะว่าแบบบางครั้งไปช้าแล้วแม่งแบบปล่อยแล้วแม่งแบบโดนเผาข้างล่างอ่ะไม่ไม่รู้ดิแต่ผมเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้แบบตอนเล่นสมัยก่อนนะครับ โอเค อ้าวไอ้สัตว์เดี๋ยว respawn ก่อน respawn ก่อน โอ้ god อ๋อโอเคได้ละไป โอเคปล่อยแล้ว นะครับก็ผมน่าจะได้ไปถึงต้นๆเลยนะถ้าให้ผมคำนวณดูนะ ปล่อย spawn น่าจะมีคนรออยู่หรืออาจจะมีแค่กูคนเดียวที่ไปถึงแล้วก็อาจจะมีหลายๆคนที่ตามมา ผมชอบเปิดอย่างนี้ให้ดูดิเนี่ยเนี่ยมันดูแบบ cool ดีแบบเหมือนเป็นการ ส่งเสียงอะไรสักอย่างเหมือนกับการแบบ ช่วยเหลืออะไรประมาณนั้นแหละนะโอเค เอาเอาโอเคเอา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 เออไปดิ มันมีคนอยู่มันมีคนอยู่มันมีคนมันมีคนผมเห็นอยู่ผมเห็นอยู่มันอาจจะ ทำการปล่อยเร็วๆนี้ก็ได้ผมต้องรีบไปเว้ยผมต้องรีบไปนะ คือไม่รู้อ่ะคือถ้าอยู่ข้างล่างกูโดนลวกแน่นอนเว้ยแต่ถ้าอยู่ข้างบนน่ะอันนี้กูไม่รู้ go down โอ้เวียน อ้าว dude come on bro อย่าอย่าอย่าบั๊กดิเน็ตกูกาก คือมันทุเรศมากเลย แล้วทำไมเน็ตกูต้องมาทุเรศอะไรอย่างงี้ โอเค มาถึงแล้ว แล้วไงต่อ อ๋อโอเค ไปตรงนี้ไปตรงนี้ โอเคโอเค อันนี้แบบ คือจะมีให้ปล่อยตรงไหน ไม่รู้ อ่า เข้าไปก่อน เข้าไปก่อน ผมเห็นเหมือนมีคนอยู่ก่อนหน้านี้นะ สวัสดีครับ อ๋อ นี่ไง มีคนอยู่ มีคนอยู่ สวัสดีพี่ สวัสดี กูมองอะไรแทบไม่ได้เลย อ่า มีคนอยู่ พี่แกน่าจะเป็นไพลอตนะ หรือว่ากูเป็นวะไม่รู้ดิ แต่ว่าใครจะเป็นคนปล่อยประเด็น เอ้า กูกูปล่อยเหรอ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อน คือกูเป็นคนขับ กูกลัวทำเครื่องตก ปล่อยนะ ไม่มีใครมานะ โอเค อ่ะ ปล่อยละ ผมต้องบังคับอะไรไหม ไม่ ไม่ต้องเนาะ โอเค ไปสาม เอ้าไอ้เหี้ย เฮ้ย แต่แต่มึงไม่มีชุดอวกาศใส่ คือถ้าไม่มีชุดแบบพวกชุดอวชุดอย่างเงี้ย ไม่มีพวกชุดอวกาศใส่ก็ไม่รอดนะ ห้า สาม สอง หนึ่ง ปล่อยเลย ว้าว โอ้ ภาพสวยดี เออ กูก็บอกไปก่อน <laughs> ว่าเกมภาพสวย คุณภาพกราฟิกผมปรับสุดแล้ว โอเค แล้วหวังว่าเน็ตจะไม่มากากนะครับ ขอร้อง เพราะแม่งจัดเกมแนวแบบนี้แม่งเน็ตชอบมาตายนะครับ อาจจะเป็นด้วยความที่แบบภาพมันดีได้ไง โอ้ อะไรอ่ะ อ๋อ <laughs> โอเค โอเค คือถ้าแบบอยู่ข้างนอกจะไม่มีอะไร แต่ข้างในมึงจะรู้สึกแบบ นั่นแหละ โอ้โห อืม เอามีคนปล่อย เอามีคนตามมาเลยเหรอ โอเคไป รอครับ รอ รอ จังหวะนี้คือรอ
One hour later.
โอเค มานะ มันจะให้เลือกเราไปว่าจะไปสถานีอวกาศ หรือว่าแบบจะกลับไป ผมไปดวงจันทร์ คุณแน่ใจนะว่าคุณจะไป คุณจะออกจากโลกแล้วไม่มี อ้าว ไม่กลับมา ไปเลยไปดวงจันทร์เลย เออ สวย โอเค ต้องไปที่ อะไร หยาดหรือไม่ ไม่ใช่ มัน start start ไม่ อันนี้ผมไม่รู้นะคือค่าอะไรนะ ถ้าใครแบบเก่งก็ เก่งเรื่องพวกนี้ก็บอกผมด้วยนะ มันคือค่าอะไรแบบ ค่าความสูงเหรอ หรือแบบความเร็วต่อชั่วโมงอะไร อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ความสูงมันก็บอกเรา เราอยู่นี่ โอเคไป รอนะครับ รออีกรอบหนึ่ง โอเค ถึงแล้วไป fast forward ไปยังดวงจันทร์เลย อ่า สามวันต่อมา อ่า เดี๋ยวมีแค่กูคนเดียวที่ไปดวงจันทร์นะ เลิน อ๋ออ๋อโอเคโอเคมีคนอยู่ยังมีคนอยู่กูนึกว่ากูแบบอยู่คนเดียวแล้วอ่ะแล้วไงต่อ โว้วเดี๋ยวอันนี้ผมปรับเป็นมุมมอง ไม่ได้เหรอผมรู้เขาจะอัปเดตแบบปรับเป็นมุมมองแบบ third person อะไรแต่ไม่เป็นไร เออกูติดเหี้ยอะไรเนี่ย โอเคอันนี้เป็นสถานีอวกาศ อ่า กูจะกลับไปโลกไหมไม่ไม่ไม่ผมไม่อยากกลับผมไม่อยากกลับผมจะไปดวงจันทร์ไม่ I don't want to return to Earth โอ้ เดี๋ยวถ้าผมจะไปดวงจันทร์ต้องไปตรงไหนวะ อันนี้คืออะไร คุณอยากจะไปไปแน่นอนครับผมจะไปดวงจันทร์ โหไอ้เหี้ยแม่งก้อนแม่งอย่างดำเลยแม่งแบบขัดเงาวับเลย มีใครบ้างอ้าว กี่ชั่วโมงต่อมาโอเคตอนนี้มีคนอยู่ทั้งหมดประมาณเจ็ดคนใช่เจ็ดคน ทางที่คุณเอ่อที่ทางที่คุณกำลังจะลงจอดบนดวงจันทร์นั้น อ่า แค่นั่งอยู่แล้วก็โอเคโอเคนะ landing ด้วย ความเร็วที่ช้าๆโอเค โหแล้วไม่ยังมีเสียงไอ้นี่อยู่เลย โอเค พอมีเพื่อนอยู่คุณนึกว่ากูต้องแบบมาอยู่คนเดียววันนี้ละ โอเคมากำลังจะลงจอดละ โอเคโอเค แปดร้อยเมตรเจ็ดร้อย หกร้อยห้าร้อยสี่ร้อยโอเค ค่อยๆลงค่อยๆลง มีหลายคนลงมาแล้วฮะ ตรงนั้นน่าจะเป็นสถานีหลักนะ อ๋อแล้วค้างเหรอ ยังไง ตรงนั้นเขาจะเป็นจุดที่แบบไปปักธงกันซึ่งกูไม่รู้กูเอาลงกูได้เอาธงมาหรือเปล่า นะ คืออะไรมันแบบบันทึกไว้ตลอดเลยใช่ไหมว่ามีใครมาปักบ้างอะไรอย่างงี้ ให้ผมเดานะแบบบันทึกตลอดทั้งเกมอ่ะ เอา แล้วไง เอาแล้วไงต่อแล้วไงต่ออ่าโอเคโอเคทำให้มัน balance ก่อน balance โอเคอ๋อมีธงด้วยเหรอ อ้าว เอา อ๋อแล้วไงต่อ ลงเลยเหรอหรือไง ไม่ได้ใช่ไหมหรือว่าเน็ตกูกาก คือก็ก็เออเน่าเน่าเน่าจริงเน่าจริง โอ้กระตุกด้วยนะแม่งภาพสวยเกินนี่ภาพสวยเกิน แต่มันก็ดีจริงนะภาพมัน อ่ะโอเค ได้เหรอ อ่ะเปิดก่อนฮึบ โอเคอ่ากูเปิดแล้วเนี่ย อ๋อโอเคมันจะค่อยๆเปิดค่อยๆเปิด โอเค อ่า ลงเลย จริงๆแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์มันน้อยกว่าโลกฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงที่จะเจ็บอะไรมาก มั้ง ถ้าสมมติจะกลับก็โอเค ดูธงดิ ธงผมจะได้ธงชาติไทยเหรอมันอยู่ไหนวะ ไม่มีเหรอ ยานมีไหมไม่มีเหรอ โอเค โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ เอาเป็นว่าเป็นการปักส่วนบุคคลด้วยกันนะ โอเค pick up the runas อ๋อ เป็นการเอาแบบพวกฝุ่นพวกหินอะไรอย่างงี้ โอเค โอเค อ่ะ เก็บอีก เก็บอีกปึ๊บไป เก็บไปเป็นที่ระลึก โอเค ไป จังหวะนี้ผมจะทำการปีนเขาขึ้นไปปักธงนะ โอเค ปึ๊บ โอ้โห โอเคไป อันนี้ง่ายนะ อันนี้ง่าย เพราะแม่งแบบแรงโน้มถ่วงมันน้อยกว่าโลกเรากี่เท่าวะหกเท่ามั้ง อันนี้ผมเท่าที่ผมพอจำได้ ถ้าพูดผิดขอ ไอ้เหี้ยข้างหัวกูเลย ถ้าพูดผิดขออภัยด้วยนะครับ ก็ถ้าไม่ใช่เด็กถ้าให้ข้อมูลผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่แบบเท่าที่ผมเรียนมาผมจำได้สักหกเท่านี่แหละนะ แรงโน้มถ่วง โอเค ไปปึ๊บ โอเค ถึงแล้วเนี่ยมีคนไทยมาด้วย โอเค ไปปักฮึบ สวยนะครับ อ่ะ นี่ครับจะเป็น สิ่งที่จดจำได้ว่าผมเคยมาแถวนี้ นะครับ อ่า โอเค โอเคไป เราไปทำการไปไหนดี ไปไหนดีนี่อ่ะไปตรงนั้นน่ะ ไปตรงนั้น โอเค ผมจำได้ว่ามันเหมือนมีรถให้ขับด้วยนะ แต่ว่าไม่รู้ดิ มันอยู่ไหนก็ไม่รู้ ไลไลอ๋อ เป็นไฟฉาย โอเค แต่ก็ไม่ได้มืดขนาดนั้น โอเคไป โห ถ้าแม่งโดดลงมาอย่างนี้บนโลกนี่แม่งแม่งแบบตายเลย แต่แบบก็ มันมันก็ถามว่าสมจริงไหมคือมันสมจริงด้านภาพ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องแบบ เอ่อ ยังไง ถ้าเป็นเรื่องกับพวก อันนี้ผมไม่รู้นะ ถ้าลงมามันจะเจ็บไหมแต่อาจจะเจ็บน้อยกว่าเราหกเท่ากว่าแบบที่โลกหกเท่ามั้ง อันนี้ให้กูเดานะครับ คือมันมีดาวดวงอื่นด้วยเว้ย เนี่ย แต่ว่ามาแค่ดวงจันทร์ก็พอนะ มาไกลแล้วมาไกลแล้วเหี้ยสามแสนกิโลเมตรแม่ง คือให้ผมเดานะเว้ย คือมันน่าจะเป็นการรวมทุกคนจากหลายๆเซิร์ฟเนี่ยมารวมกันแบบที่เดียวเว้ย เพราะมันไม่ได้มีแค่ดาวดวงเดียวไง ที่ผมไม่ให้ดูนะครับ น่าจะแบบรวมๆมารวมๆกันนะ โอเค ไปไปกันไปกัน อยู่ไกลไหมวะ โอเคโอเคใกล้แล้วอ่ะ โอเคถึงแล้ว ดูดิมีอะไร โอ้ my god กูแม่งกระโดดโคตรไอ้นี่เลย ว้าว ดูนี่สิครับ <laughs> แม่งกูพูดฮีเต้นไฟเออร์โอเค อ่า อันนี้เป็นรถสำรวจนะครับ ดูที่ข้างในมีอะไรบ้างวะ อ๋อ มันจะเก็บแบบพวกการวิจัยพืชแบบที่แบบสามารถอยู่บนดาวดวงอื่นได้อะไรประมาณนั้นนะ ไปดูดิ เปิดเปิด โอเคปิดก่อนปุ๊บ เปิดไม่ได้เหรอช่างมัน โอเค ก็น่าจะไม่มีอะไรต้องไปดูข้างในแล้วนะ เพราะมันเป็นแบบการปลูกผักล้วนเลยนะ ถ้าไม่อยากเอาไปเล่นแพน วี เอส Zombie นะ โอเค ไปกลับกลับยานนะครับกลับเนี่ยเอ่อ คุณอ้าวต้องซื้อเหรอเอา มีแบบมีแบบฟรีไหม โอ้โหอันนี้ไม่ต้องเสียตังค์เหรอ มีเงียบให้ฟรีเลยไหม อันนี้ต้องเสีย Robux อันนี้ได้ไหม เฮ้ยผมขับได้ไหมวะอยากลองขับเฮ้ยขับได้สวย โอ้แต่แม่งช้ามากเลย โอเคโอเคผมจะกลับไปยานผมนะครับผมจะกลับไปที่ยานของผมแล้วผมก็จะกลับโลกนะ โอเคมาเก็บบรรยากาศก็ดีแล้วที่แม่งมาอย่างไกลเลยนั่นไงโลกเราโลกเรา โอเคไปกูเดินไปดีกว่าแม่ง ยากมากเลยมันขับแบบ drift เนี่ยมึงเข้าใจไหม เอามีเวลา cooldown ด้วยโอเคไม่เป็นไรนะครับยานผมตรงบริเวณนั้น อ๋อสามารถกลับไปได้ด้วยโอเคโอเคโอเค อ่ะ พี่แกกลับไปละ แล้วยานกูอยู่แถวบริเวณนี้ใช่ไหม อ่าใช่ใช่ใช่นี่งานนี่ยิงงานงานโอ้ดินกูสุดยอด โอเคมาผมมาเก็บภาพถ่าย screenshot ไว้เฉยนะไม่มีอะไรโอเคไปไปลงไปลงไปนะครับ น่าจะมีคนไทยหลายๆคนมามาเยอะอยู่นะแล้วก็คนหลายประเทศ โอเคแต่กูต้องกลับก่อนนะตอนนี้และตอนนี้แม่งประมาณสักจะสามทุ่มไม่สามจะสามทุ่มที่อะไรห้าทุ่มดิเออ เอาขึ้นดิ ฮึบ เฮ้ยอย่าบอกนะกูกลับโลกไม่ได้อะ อ๋อโอเคโอเคโอเคไอ้เหี้ยใจหายใจคว่ำ ฮึบ โอเคปิดฮึบ โพสเรียบร้อยไป take off โอเค ตอนนี้กำลังออกจากดวงจันทร์ นะความเร็วอยู่ที่ห้าร้อยอ่าห้าพันห้า อ่า stat stat ต่อวินาทีโอเค ส่วนที่เหลือไม่มีเหี้ยเลยเป็นแบบพื้นที่โล่งๆแบบปูนฉาบเลย โอเค คือมันต้องเท่าไหร่วะ อ๋อต้องเอาความเร็วต้องถึงตามที่มันกำหนดโอเคโอเคครับนั่งรอนั่งรอ
Two thousand years later.
โอเคตอนนี้ผมอยู่ที่ อ่าสถานีอวกาศที่แบบโคจรรอบดวงจันทร์แล้วนะไป ไม่ได้เงินสักบาท เวียนอ่ะ Return to Earth ไปกลับไปกลับไปโลกนะครับคุณต้องการแน่นอนไปไหน ฟลอริดา อ่ะไปตรงนี้ก็ได้ โอเคกำลังออกไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย คลิปนี้กูอัดมันหนึ่งชั่วโมงแน่นเอาสามวันต่อมา ไอ้เหี้ยแม่งแบบมืดแบบมืดเหี้ยอะไรถ้าผมมองมุมนี้อ่ะเนี่ยมืดแบบมืดสนิทเลย อ๋อ โอเคแต่มันประเด็นคือมันไม่มีแบบ อ่าความสูงอะไรบอกกำหนดไว้เลย นี่ใช่ไหม ที่แบบเป็นความสูงกำที่แบบบอกเราอะ กูก็ไม่รู้ โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยอย่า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 ซูมเข้าไปดูข้างในเลยนะมันเป็นอะไรที่ เฮ้ย สัตว์มันเหมือนดวงดวงลูกตาไงก็ไม่รู้ตรงนี้เนี่ยมองตรงนี้นะ โอเค นะกำลังเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกด้วยความร้อนร้อนแบบร้อนจริงๆไอ้เหี้ย โอเคแล้วมันมันเหมือนปล่อยโลกชูชีจริงๆมาแล้วอ่าโอเคอ่าผมจำได้อะไรอย่างงี้เนี่ยผมเคยเล่นอะไรนะเอ่อไอ้เกมในมือถือ Space Simulator สักอย่างในมือถือเนี่ย เกมนั้นสมจริงมากนะซึ่งแม่งก็ แม่งใช้ลายแบบเดียวกันเลย โอเคแปลว่าตอนนี้เรากำลังใกล้ถึงพื้นแล้วอีกไม่กี่เมตรเย้ โอเคนะครับลงมาถึงแล้วนะ คือแบบกว่าแม่งจะมาถึงอะแม่งอย่างนานเลยอะ recover โอเค เย้ โอเคนะครับถูกกู้ซากแล้วมาปล่อยที่สนามบิน โอเคไปไปคลิปดีกว่านะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเจอกันคลิปใหม่สำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย see ya เจอกันที่ใหม่ครับผม บ๊ายบาย